สวัสดีครับสมาชิกชาว YouTube ครับ เดือนที่แล้วที่เรารีวิวเกี่ยวกับการใส่ขี้วัวในทุเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามผลนะครับ ต้นทุเรียนที่เราใส่ขี้วัวไปตอนเดือนที่ที่ผ่านมานะครับว่า อาการเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับเอาที่สองต้น ที่เรารีวิวกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูครับขี้วัวนะครับผมที่เราใส่ไปแล้วนะครับผม นี่คือต้นทุเรียนนะครับ ต้นที่เราใส่ขี้วัวครับขี้วัวยังอยู่นะครับแต่ว่า สังเกตดูนะครับ กระสอบมันเริ่มผุนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือสภาพของกระสอบที่ผุนะครับพอดี ที่สวนเลี้ยงไก่ไว้ด้วยนะครับมันก็เลยจะช่วยเกลี่ยเกลี่ยหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ไป ต้นนี้นะครับเขาก็ได้แทง ยอดใหม่นะครับ ได้แทงยอดใหม่นะฮะตอนนี้ ยอดเขา สีก็จะออกเหลืองเข้ม เหลืองเหลืองอ่อนๆนะครับก็จะกลายเป็นสีเขียวก็แสดงว่าใบเขาจะเริ่มเริ่มเริ่มจะแก่แล้วนะครับผมนี่นะฮะ ต้นนี้สวยนะครับผม ต้นนี้เป็นทุเรียนมูซันคิงนะครับ ซึ่งเรา กะว่านะครับ เราจะไม่ใช้เคมีเลยนะครับ เราจะใช้อินทรีย์ล้วนนะครับผม นี่นะฮะ อาการเหรอครับ หลังจากที่เราวางขี้วัวไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีอาการเชื้อราแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะ ใบเขาก็จะ แทงใหม่ นี่นะครับก็แสดงว่ารากเขาเดินใช่ไหมฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็แทงยอดใหม่ยอดยังไม่สุดนะครับ น่าจะ แทงออกมาได้ยาวกว่านี้อีกนะครับนี่นะฮะ ขี้วัวกระสอบก็เริ่มผุผุลงดินนะครับแสดงว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ต้นทุเรียนเนี่ยคงได้รับ ปุ๋ย นะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยจากมูลขี้วัวไปแล้วมั่งนะครับ ทำให้เขาแทงยอดมาใหม่นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้คือต้นหนึ่ง อันนี้เป็นมูซานคิง นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็ต้นเล็กอันนี้เป็นมูซันคิงนะครับ นี่นะฮะ ต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับผม หลังจากที่เราใส่ไปแล้วไอตอนที่เราใส่เนี่ย ต้นนี้ ยอดเขาสูงมากนะครับพอดี เมื่อวานนะครับเห็นว่ามันถ้ามันสูงเกินคงไม่ปลอดภัยอย่างว่าที่นี่ลมแรงเพราะว่าพื้นที่มันสูงนะครับ ก็เลยปีนขึ้นไปตัดยอดนะครับนี่นะฮะ เหลือแค่นี้ครับ ความสูงประมาณสักสามเมตรนะครับเก็บไว้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวให้เขาแผ่กิ่งออกไปข้างๆดีกว่านะครับเพราะว่า จะได้ลด แรงต้านของลมนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็คือ ร่องรอยนะครับนี่แหละเขากำลังจะแทงช่อนะฮะแทงยอดครับ อันนี้น่าจะ ได้รับปุ๋ยแล้วมั่งนะครับ แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือนี่ฮะ เขาดันมาแทง ช่อดอกออกมานะครับ ก็เลย ห่อไว้ก่อนนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่า กลัวลมพัดเขาร่วงแต่ว่าหลังจากที่ห่อไปนะครับ ดอกร่วงนะครับผมอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปีแรกก็ ถ้าเขาจะ ติดลูกให้ก็โอเค แต่ถ้าเขาไม่ติดลูกก็ไม่ซีเรียสนะครับผมนี่นะฮะอันนี้สภาพโดยรวมนะครับ ใบเขาก็จะเขียวเข้มนะครับนี่ฮะอันนี้คือความสมบูรณ์นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นต้นหมอนทองนะครับ ก็ปลูกใกล้ๆกับมูซันคิงนะครับ นี่คือมูซันคิงกับหมอนทอง นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ต้นนี้ดู ใบนะครับนี่แทงยอดนะครับ นี่นะฮะ ต้นนี้แทงยอดแล้วครับ ก็สภาพ ข้างล่างผุหมดแล้วนะครับกระสอบอะนะฮะ ส่วนที่อยู่ ส่วนที่คว่ำอยู่กับดินนะครับเดี๋ยวผมจะแง้มให้ดู นี่นะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่คว่ำอยู่กับดินเนี่ยเขาผุหมดแล้วนะครับ ก็จะมีแมลงนะฮะ อันนี้นะครับ ก็ถ้ารากส่วนไหน ชนชัยมาถึงกระสอบคงจะได้เขา คงจะดูด ปุ๋ยไปใช้ได้นะครับผม นี่นะฮะ แทงยอดเลยนะครับผม นี่ครับ ก็สังเกต ดูว่า ถ้าเป็นมูซันคิงนะครับใส่ขี้วัวเข้าไปแล้วเนี่ย ปฏิกิริยาตอบรับเขาจะดีมากเลยนะครับ นี่นะฮะ จะแทงช่อหมดทุกต้นเลยนะครับเกือบทุกต้นนะฮะแล้วก็ พวกใบพวกอะไรพวกนี้จะเขียวเขียวดีมากนะครับผม แต่หมอนทองนี่จะช้าหน่อยนะครับปฏิกิริยาเขา อันนี้คือมูซันคิงนะครับ นี่ก็เป็นหมอนทองอีกต้นหนึ่งที่เราวาง ขี้วัวทิ้งไว้นะครับ นี่ฮะ สำหรับต้นนี้เนี่ยมันจะมีรอยที่ผม ใช้มีดคัตเตอร์แคะนะครับ เนื่องจากว่านะครับมันจะมีแมงด้วงนะครับไอตัวด้วงหัวแข็งนะครับเข้าไปเจาะต้นนะครับ เราก็เลยต้องแคะออกนะครับไม่งั้น ทุเรียนก็จะตายนะครับ เพราะว่า ถ้าเขามีแผลเนี่ย โรคอื่นๆอาจจะตามมาเช่นโรครากเน่าอะไรพวกนี้นะครับจะมีน้ำ เหนียวๆซึมออกมานะครับเราก็เลยต้องแคะแคะไอ ไอตัวเจ้าปัญหาคือด้วงหัวแข็งออกเสร็จแล้วก็ ทาด้วยปูนขาวนะครับน้ำปูนขาวนะครับผม นี่นะฮะ นี่ก็เริ่มผุนะครับ เริ่มผุเสร็จก็ นี่นะฮะ เขาเริ่มจะแทงยอดใหม่นะครับก็แสดงว่าเขาได้กินปุ๋ยนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับนี่เราปลูกแซมไว้เสียบยอดเอง นี่นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันคิดว่า เขาได้แทงยอดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะ เริ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะแทงอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้กินปุ๋ยอันนี้เรา วางปุ๋ยไปแล้วนะครับแต่ว่า กระสอบเละครับเพราะว่าไก่นะครับไก่เขี่ยไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ ก็ โดยรวมนะครับผม ไม่มีร่องรอยของอ่าการติดโรคนะครับ
นี่ก็มูซันคิงอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะสังเกตดูนะครับ เขาค่อนข้างจะตอบรับกับปุ๋ยคอกได้ดีนะครับ เริ่มแทงยอดนะครับ นี่ฮะ แทงยอดก็ แต่ละต้น ดูแล้วปราศจากโรคนะครับต้นนี้ก็มูซันคิงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะแทงยอดใหม่อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าชุดก่อนนี่เพิ่งแทงยอดไปนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับประกอบกับช่วงนี้มีฝนตกทุกวันนะครับอาจจะช่วยให้ขี้วัวที่วางไว้เนี่ยเกิดเกิดการเน่า นะครับเกิดการเน่าเร็วและย่อยสลายเร็วนะครับผม นี่ก็หมอนทองนะครับผม ตรงนี้ก็เริ่มจะแทงยอดอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่เดินสำรวจเกือบทุกต้นนะครับแทบจะไม่มีร่องรอยของโรคเลยนะครับผม นี่นะครับ แถมยัง มีมีวิวัฒนาการให้เราเห็นนะฮะคือแทงยอด เริ่มจะแทงยอดเกือบทุกต้นนะครับผม
ครับหลังจากเรารีวิวให้ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับขี้วัวที่ใส่ทุเรียนนะครับ หลายๆท่านที่กลัวเชื้อรานะครับ ผมวันนี้เราพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่า ถ้ากระบวนการที่เราใส่เนี่ย เราใส่แบบนี้ใส่แบบที่ผมนะครับ ปัญหาเรื่องเชื้อรา ไม่น่ากังวลนะครับ ไม่น่ากังวลใจเรื่องปัญหาเชื้อรานะครับ อย่างที่ผมเคย คุยกับเพื่อนสมาชิกคนหนึ่ง ไว้ว่า เชื้อรานะครับ เราใส่ไม่ใส่มันก็เกิดครับสำหรับขี้วัวเออสำหรับต้นทุเรียนนะครับ ถึงเราจะใส่หรือไม่ใส่ ปุ๋ยคอกตามธรรมชาติเนี่ยเชื้อรามันกินอยู่แล้วครับ เชื้อรามันมากับดินฟ้าอากาศนะครับผม อากาศชื้นฝนตกเยอะเนี่ยฮะสามารถเกิดเชื้อราได้ทุกเวลานะครับผมปุ๋ยคอกนี่ก็เป็น ถามว่ามันมีโอกาสเกิดไหมก็มีโอกาสเกิดนะครับผมแต่ว่า โดยธรรมชาติแล้วต้นไม้เนี่ยเขาก็มีเขาจะมีภูมิต้านทานของเขาอยู่นะครับ เกี่ยวกับเชื้อรานะครับ ถ้าต้นไหนอ่อนแอเนี่ย ถ้าต้นไหนอ่อนแอมากๆเนี่ยอาจจะโดนเชื้อราโจมตีนะครับ ถึงเราไม่ใส่ปุ๋ยคอกเขาก็จะมีของเขาโดยธรรมชาตินะครับผม นะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอรีวิวต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะสัก สองสาม เดือนถัดจากนี้ไปนะครับ ผมว่าอาการเขาจะยังคง เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ผมรอติดตามนะครับผม สวัสดีครับ